แล้วผมเห็นนโยบายของพรรค มีอยู่ข้อที่ว่า หยุดส่วยรีดไถเนี่ย แล้วผมมาดูข้อเสนอของเราเนี่ยนะ ข้อ 9 เนี่ย
ข้อ 9
ฮาลาลเนี่ยผมถือว่า เป็นส่วยนะ
เป็นส่วย
คือ จริงๆก็ต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเรื่องฮาลาลเนี่ยมันก็มีหลายมิติ
เพียงแต่ว่า
มี
ผมเข้าใจว่า
การร้าน
ในแง่หนึ่งมันก็เป็นเหตุผลในทางเศรษฐกิจด้วยที่จะต้องแบบ สำหรับที่จะต้องการที่จะจำหน่ายสินค้า
คืออย่างนี้นะ คือถ้า
กับคนมุสลิมเนาะหรือว่าส่งออกไปประเทศมุสลิมแต่ว่าเ
ต้องแยกแยะให้
อยู่ในความแตกต่าง
รื่องการออกฮาลาลเนี่ยมันต้องเรียกว่าอะไรมีความโปร่งใส อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ไม่ใช่เฉพาะพี่น้องชาวพุทธเนาะที่พูดกันจริงๆแล้วพี่น้องมุสลิมก็มีการพูดคุยกันแล้วก็เคยร้องได้รับเรื่องร้องเรียนแบบนี้มาเหมือนกันว่าควรจะมีการทำยังไงให้มันเกิดความโปร่งใสมากขึ้น นะครับเนาะก็แต่ว่าต้องขออนุญาตไปศึกษาจริงแต่ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เราเคยได้ยินมาเนาะ
อย่าง
ซึ่งนี่ผม
แต่อันเนี้ย
อย่างนมโรงเรียนนะครับ
ว่ามันต้อง
อย่างนมโรงเรียนไม่ได้ส่ง
คือผมถึงว่าเรื่องนี้อาจจะต้องแยกกันว่าเราคงต้องยอมรับว่ามันคงต้องมี ตราตรงนี้เพื่อเหตุผลทางเศรษฐกิจนะสำหรับคนที่เขาอยากขายสินค้าอันนี้ก็ต้องนี่เขาก็ส่งออกไปตลาด
อ๋ออันนั้นเราไม่ขัดอยู่แล้วนั่นน่ะ
มุสลิมไม่ได้แต่ว่า ถ้าปัญหาเรื่องนี้จริงมันน่าจะเป็นปัญหาเรื่องประสิทธิภาพเรื่องความโปร่งใส นะครับ
ไม่ใช่นะอันนั้นส่วนหนึ่ง
คือไม่ใช่ ปัญหามันคือว่าเขาไม่ได้ไปเน้นการส่งออกฮะแต่เน้นคือมาให้ผู้ประกอบการไทยติดแล้วมาขายคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศ
ถ้าส่งออกเราไม่ว่าหรอกส่งออกเราไม่ว่า
ขายเซเว่น ขายอยู่ในของกินของใช้
แต่ผมเข้าใจว่าเขาคงหมายความว่า เขาก็อยากจะขายกับไม่งั้นเขาจะคิดว่าถ้าไม่มีเนี่ย
คืออย่างนี้
เขาจะเสียโอกาสในการขายสินค้าให้กับพี่น้องมุสลิมด้วยแต่เรื่องนี้ผมคิดว่า อันเนี้ยก็ ทราบว่ามีปัญหาอยู่ครับ
ครับ
ผมเข้าใจว่าทราบว่ามีปัญหาอยู่
ครับ
ผมถึงบอกว่าเรื่องอาจจะเรื่องความไม่โปร่งใสที่ว่าเนาะ นะครับอันนี้เราคิดว่าคงต้องแก้ปัญหาจริง แล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่เฉพาะพี่น้องชาวพุทธที่พูดเรื่องนี้พี่น้องแม้กระทั่งพี่น้องนักธุรกิจ
ใช่ใช่ทุกศาสนาจะรู้สึก
ที่เป็นคนมุสลิมเองก็
ครับ
หมดใช่ไหม
คิดว่าควรจะแก้ไขเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เลยคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเอาเข้าจริงนะมันไม่ใช่เรื่องศาสนาเท่าไหร่หรอกมันเป็นเรื่องความโปร่งใส
ไม่ใช่หรอก
นะครับ
ใช่
ใช่ใช่
มันเกี่ยวกับการเสียภาษีเขาไม่เสียภาษีนะครับ
แล้ว เราไปสอบถามที่สรรพากรไม่มีหักภาษีไงครับ
ภาษีเขาไม่เสียไม่ เสียภาษี
ต้องใจเย็นๆตรงนี้ เดี๋ยวให้เราจริงๆเราเรื่องความเป็นธรรมเนี่ยเดี๋ยวเราจัดการแน่ไม่ต้องกลัวครับคือในหลักพุทธศาสนาของเราเราคิดอยู่แล้วว่า เราต้องมาแมทกับนโยบายที่มีอยู่ ที่ผมยังยืนยันอยู่เนี่ยทางพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลเนี่ยยังไงก็ต้องมีแนวทางเพราะให้เรามีจำนวนสส ได้เต็มที่นะไอ้เรื่องนี้เราได้คุยแน่คือมันต้องโปร่งใสทุกอย่างครับต้องยอมรับตรงนี้คือว่าเราตอนนี้เพิ่งจะมาได้
อืม
5-6 ปีเนี่ยเราทำมาขนาดนี้ ต่อไปเรายังยืนยันในหลักการและอุดมการณ์เราทำต่อไม่ต้องกลัวครับเพราะจะทุกอย่างต้องโปร่งใสทุกอย่างในประเทศนี้ต้องทำแน่นอนครับ
ครับ
ครับ
อย่างข้อนี้
ก็